สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้น้องบีมเขาเป็นตากล้องนะครับเขาอยากจะถ่ายบ้าง ใช่ป่ะ น้องบีมจะมาเล่นอะไรดีครับวันนี้
เล่นกดโยนให้ตั้งสูงเส้นสอย
โยนขวด challenge เนาะ
เป็นโดดกันเล่น แม่แม่น้องไม่ได้เอาขวดคน
ไม่เบื่อเหรอลูก
เอาขวดเตี้ยตั้งตั้ง แม่แม่ดูนี่นะ
ขวดมันหนักลูกต้องเอาน้ำออกหน่อยนึง เอา โอ้ น้องบีมอยากเล่นโยนขวด challenge
แม่ตา ตันปีมั่ง
เอาดิ โอ้เกือบตั้งเลย นั่นนะ
ต้องเอาตะเปีต่อ
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
แม่ถึงถึงมันจะไปตั้ง
โอ้โห เธอตั้งไม่ได้ลูกขวดมันใหญ่ <laughs>
แม่ตั้งเล็กเกิดได้แล้ว